พูดคุยกับพี่เปียกณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์จาก ซี จี เอส เอ็ม บี ค่ะ พี่เปียกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หมวยครับ
ค่ะ เริ่มต้นเดือนสี่ เริ่มต้นไตรมาสสองนะคะ ด้วยเซตที่ขึ้นมาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วนะคะ ไปต่อได้ไหมคะ
ครับ
หรือว่าต้องปรับกลยุทธ์ยังไงดีนะคะ ขออนุญาตอัปเดตมุมมองแล้วก็ปัจจัยนิดนึงนะคะ
ได้ครับเอ่อโครงสร้างของเซ็ตถ้าดูเฉพาะเทคนิคนะครับก็ต้องถือว่าขึ้นมาแล้วยืนได้บนพันเจ็ดนะครับพันเจ็ดนี่มันเป็นแนวต้านอยู่ถ้าภายในอาทิตย์นี้ยังยืนได้ก็แปลว่าเขาจะขยับไปอีกระดับหนึ่งครับเช่นพันเจ็ดร้อยห้าสิบหรือพันเจ็ดร้อยหกสิบครับ
ค่ะ
อันนี้ไอ้ตรงยืนได้ไม่ได้เนี่ยต้องใช้เวลาสักหนึ่งสัปดาห์ก็คือสัปดาห์นี้ครับ
ค่ะ
เอ่อคราวนี้หุ้นที่ขึ้นมาดันตลาดเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมันจะเป็นหุ้นเก็งกำไรครับถูกไหม
ค่ะ
อ่าไม่ไม่ได้ไม่ถึงขนาดว่าเป็นหุ้นใหญ่อะไรมากนักนะครับอย่างอย่างอย่างตอนนี้เป็น เอช บี โอ เอ เป็น อี เอ เป็น เอ โอ ที เป็น K-Bank เอ ห้า อะไรเงี้ยมันจะมีตัวเล็กผสมหมายความว่าตลาดอยู่ในโซนของการเก็งกำไรหุ้นตัวเล็กเอ่อคนที่เล่นหุ้นตัวเล็กก็ยังยังสามารถเล่นเก็งกำไรซื้อขายซื้อขายไปได้เรื่อยๆแต่ว่าหุ้นตัวใหญ่เนี่ย ส่วนใหญ่ราคาจะไม่ไปไหน
ค่ะ
ตามแนวต้านของเราในพันเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เล่นหุ้นตัวใหญ่เนี่ยอาจจะต้องรอดูสักอาทิตย์หนึ่งครับอ่าเดี๋ยวหลังสงกรานต์ก็มาอีกที
ค่ะ
นะครับแต่ว่าหุ้นเล็กๆเนี่ยตอนนี้สัญญาณมันเปิดให้เล่นอยู่ก็เล่นไปเพราะว่าไม่ไม่มีแรงกดที่ทำให้ตลาดเซหรือว่าสัญญาณจะต้องปิดการเก็งกำไรลงไปครับ
ค่ะ แล้วหุ้นเล็กนี่จะ
สรุปคือเล่นหุ้นเล็กเล่นได้หุ้นใหญ่หุ้นกลางอาจจะต้องรอครับ
ค่ะ หุ้นเล็กนี่พอจะดันดัชนีให้ขยับขึ้นไปชนด้านบนได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับพี่หมวยไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ได้ก็แค่นี้ครับเหนือพันเจ็ดได้ครับเฉยๆนะครับ
ค่ะ
อาจจะบวกสองลบสองบวกห้าบวกสิบไม่เกินไม่เกินสิบจุดนะครับบวกลบไม่เกินสิบจุดถ้าเป็นหุ้นเล็ก
ค่ะ แต่ว่าพี่เปี๊ยกยังมองตลาดขึ้นอยู่ใช่ไหมคะในช่วง
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับเพียงแต่ว่าผมยังไม่เห็นแรงซื้อของหุ้นตัวใหญ่ที่จะดันไปเป้าหมายต่อไปเช่นพันเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยมันมองไม่เห็น
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเรารอดีกว่าสำหรับคนที่ชอบเล่นหุ้นใหญ่หุ้นกลาง
ค่ะ เพราะฉะนั้นแนวรับจะอยู่ที่
นะครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย เป็นแนวรับแรกนะคะ ถ้าหลุดลงไป
ใช่ครับถ้าเป็นพันหกร้อยแปดสิบครับไอไอตัวตัวเดิมที่มันเบรกขึ้นมา
ค่ะ
เป็นตัวที่ห้ามหลุดนะครับแถวๆนั้น
ค่ะ แล้วก็แนวต้าน
ถ้าหลุดตลาดจะเซเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนแนวโน้มได้ครับ
แนวต้านก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ มันต้องมีเอ่อ
ใช่ครับ
ปัจจัยอะไรมันหนุนนะคะ ที่จะทำให้เกิดการซื้อหุ้นใหญ่ต่างชาติเข้าซื้ออย่างนี้เหรอคะ หรือว่ามีเรื่องของผลประกอบการ
ใช่ใช่ใช่ต้องเป็นฟันโฟอย่างเดียวพี่หมูพี่พี่หมวย
ค่ะ
ตอนนี้ฟันโฟเองก็ค่อนข้างกระจัดกระจายนะ
ค่ะ
แล้วก็มามาตลาดหุ้นไทยเนี่ยไม่ได้มากนะไปอยู่ทางอินโดไปอยู่ทางมาเลเซียซะเยอะช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
เอ่อถือว่าเดิมเนี่ยเราเป็นเป็นหลักในการเข้าซื้อแต่ว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ รวมถึงอาทิตย์นี้
ค่ะ
เอ่อแรงซื้อค่อนข้างอ่อนครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่มันไม่เลยไม่สามารถทำให้หุ้นใหญ่ขยับได้
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นยังคงมีมุมมองเชิงบวกอยู่ แล้วก็แนะนำเก็งกำไรหุ้นเล็กนะคะ หุ้นใหญ่ให้ wait and see กันไปก่อน แนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ แนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ
ถูกต้องครับพี่หมวยครับ
ค่ะได้ค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับกลยุทธ์ในเช้าวันนี้ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับพี่หมวยครับ
พี่เปียกณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์จาก ซี จี เอส เอ็ม บี นะคะ ก็ยังคงมองตลาดหุ้นขึ้นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ดูที่บริเวณแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตรงนี้แหละค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ จุดนะคะ แล้วก็แนวรับถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ด้านบนให้ที่ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ นะคะ ต้องรอฟันโฟเข้าถึงจะ drive ขึ้นไป ช่วงนี้เป็นการเก็งกำไรกลยุทธ์หุ้นไซส์เล็กค่ะ ส่วนหุ้นใหญ่ยังไม่ค่อยวิ่งอาจจะต้อง wait and see กันไปก่อนนะคะ โดยเบื้องต้นนะคะ ก็ยังคงมองตลาดหุ้นขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นยังคง let profit run นะคะ หรือว่าเก็งกำไรตัวของดัชนีค่ะ ขึ้นได้อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของเซ็ตร้อยนะคะ เซ็ตห้าสิบนะคะ ตลาด ที เฟก นะคะ เอส ห้าสิบ นะคะ หรือตัวของ ดี ดับเบิลยู นะคะ เก็งกำไรล้อไปกับดัชนี เซ็ตห้าสิบ ขาขึ้น เอส ห้าสิบ สองแปด ซี สองสองศูนย์หก เอ ของค่าย สองแปด Macquarie นะคะ ค่า Gearing สิบห้า Sensitivity ศูนย์จุดเก้าสอง นะคะ ใครเทรด ดี ดับเบิลยู อยู่แล้วเลือกหมายเลข สองแปด Macquarie ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านสแกน คิว อาร์ Code มุมจอ รับบทวิเคราะห์ฟรีนะคะ แล้วก็เป็นเพื่อนกับ Macquarie ดี ดับเบิลยู สองแปด ได้ทาง ไลน์ แอท ไทย ดี ดับเบิลยู นะคะ จะมีบทวิเคราะห์นะคะ มีเรื่องของอ่าแนวคิดการเทรดเคล็ดลับดีๆ ส่งให้ท่านทาง ไลน์ ขอเรียนเชิญสแกนกันเข้ามานะคะ และอีกหนึ่งช่องทางที่จะติดตามได้คือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย ดี ดับเบิลยู ดอท คอม ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์